สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะแม่จ๋ากะมีเรื่องจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะสำหรับเรื่องของมื้อนี้ก็คือว่ามี เอฟ ซี นะคะถามเข้ามาว่า อ่าการที่เรามีสามีฝรั่งจะสบายจริงไหมนะคะนี่คือคำถาม เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามาเนาะซึ่งแม่จ๋าเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยได้ยินคำถามนี้และก็เคยมีหลายๆคนที่ออกมาเล่าเรื่องนี้นะคะให้คนอื่นฟังนะคะก็มีเยอะแยะเนาะ แต่ว่ากะนั่นแหละก็ยังมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่จ๋ากะจะมาเว้าให้ฟังนะคะในมุมมองของแม่จ๋าเองนะคะที่แม่จ๋าได้พบเห็นหรืออะไรนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าสู่ฟังในคลิปนี้นะคะ ในส่วนโตของแม่จ๋าเองนะคะคำว่ามีสามีฝรั่งสบายจริงไหมนะคะแม่จ๋าขอบอกเลยว่าจริงนะคะอันนี้คือเดี๋ยวจะขอเล่านะคะประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะคะว่าคำว่าสบายน่ะหมายถึงอะไรนะคะคือคำว่าสบายของแม่จ๋าคือมันหมายถึงอะไรหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่แม่จ๋าให้ความสำคัญกับคำว่าสบาย คือแบบว่าอ่าอันดับหนึ่งเลยของแม่จ๋าคือมีความสบายใจนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับอ่าชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่จากบ้านจากครอบครัวมามาอยู่ต่างแดนนะคะ มาอยู่กับใครสักคนที่เราไม่เคยรู้จักนะคะ มาอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่อ่า เชื้อชาติผิวพรรณภาษาการอยู่การกินหรืออะไรต่างๆนานานะคะแตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าในความแตกต่างนี้นะคะแม่จ๋าไม่ได้เกิดความทุกข์ใจเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่อ่าแม่จ๋าพบเจอก็คือแบบว่า ทุกคนที่อ่าแม่จ๋าพบเจออยู่ที่นี่นะคะเขาทำให้เราสบายใจนะคะ ในส่วนของพ่อบ้านเองหรือว่าญาติญาติหรือว่าเพื่อนๆหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะที่แม่จ๋าพบเห็นมาก็คือทุกคนล้วนแต่ไม่เคยมีพฤติกรรมการแสดงหรืออะไรถ้อยคำต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจเลยนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่แม่จ๋าโชคดีมากนะคะ แล้วความสบายใจอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แม่จ๋ารู้สึกได้นะคะก็คือการมีเพื่อนบ้านที่ดีนะคะคือแบบว่าเพื่อนบ้านอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะทุกคนก็พูดคุยทักทายเซฮัลโหลกันดีมากนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะคะไม่มีใครนะคะที่จะมาสอดแนมนะคะว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้ตื่นยังเขาเฮ็ดกับข้าวไปนอ เขามีลูกเต้าจักคน เขาเฮ็ดงานดีบ่หรือคนไหนเป็นอีหยังนู่นนี่นั่นคือไม่มีใครมาสอดแนมนะคะ อันนี้คืออ่าแตกต่างจากที่เมืองไทยบ้านเราเนาะซึ่งจะค่อยสังเกตกันว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้ตื่นไปหุงข้าวหุงน้ำยังเอ๊ะผู้ใดหุงข้าวให้เขากินนอคือมีแต่พ่อแต่แม่แท้ลูกคือบ่เฮ็ดแล้วก็แบบเออลูกบ้านนี้คือขี้คร้านแท้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนู่นนี่นั่นอีหยังประมาณนี้นะคือแบบต้องคอยสอดแนมนะคะ แล้วก็เอาไปนั่งเล่ากับบ้านนู้นบ้านนี้อหย่างประมาณนี้แหละ แต่ที่นี่นะคะไม่เคยมีเลยนะคะ เพื่อนบ้านที่นี่น่ารักมากนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นความสบายใจมากๆนะคะ ที่ทำให้เราอยู่ที่นี่ได้แบบไม่อึดอัดนะคะ แล้วแม้แต่อ่าในตัวของพ่อบ้านเองนะคะ เพิ่นก็บ่เคยว่า เออ สวยแล้วสายแล้วปานใดจะตื่น เออปานไหนจะมาหาข้าวหาน้ำกิน เออทำไมไม่กวาดบ้าน ทำไมไม่ซักผ้า ทำไมไม่ทำอาหารให้ฉัน ทำไมไม่ชงกาแฟให้ฉัน ทำไมไม่ดูแลให้ฉันหรืออะไรนู่นนี่นั่น คือไม่มีนะคะ พ่อบ้านไม่มีแบบนี้เลยนะคะ มีแต่ว่าแบบเธอจะนอนตื่นตอนไหนก็เรื่องของเธอ เออ ถ้าเธอบ่ไปชงกาแฟมาให้ฉัน เออ ฉันชงกินเองก็ได้ แล้วฉันก็สามารถชงมาให้เธอได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า แม่จ๋าไม่ได้ทำอาหารอย่างเงี้ย ป๊าป๊าก็จะเป็นคนทำเอง แล้วก็ทำให้เรากินอะไรประมาณนี้ อย่างกวาดบ้านถูบ้านหรือซักผ้ารีดผ้า ถ้าเราไม่ได้ทำนะคะป๊าป๊าก็จะเป็นคนทำเองนะคะ ซึ่งก็บ่เคยมาว่า เธอเป็นผู้หญิง เธอเป็นแม่บ้าน คือบ่เฮ็ด คือบ่ทำนู่นนี่นั่น ทำไมต้องให้ฉัน เพราะว่าฉันทำงานเหนื่อยมา ก็มากพอแล้ว ทำไมต้องให้ฉันทำนู่นนี่นั่นในบ้านหรืออะไร คือป๊าป๊าไม่เคยมีนะคะบ่เคยหนิ่งนะคะ ว่าให้เมียเป็นคนเฮ็ดหรือหยังนะคะ ถ้าเราไม่ทำไม่อะไรหรือไม่ทันหรือยังไงก็คือแบบ อ่าป๊าป๊าจะเป็นคนทำเองนะคะ ไม่บ่นไม่พูดอะไรนะคะ แล้วก็บ่เคยว่าเธออยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูก แล้วทำไมเธอไม่ทำงานบ้านหรืออะไร คือป๊าป๊าก็ไม่เคยพูดนะคะ แบบนี้นะคะบ่มีเลย มีแต่แบบเสนอนะคะ ขอช่วยเหลือ ขอแบบว่าขอซอยนะคะ แล้วสำหรับความสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่จ๋าโชคดีมากๆ ก็คือว่า อ่า สบายเรื่องของการอยู่การกินนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนที่ง่ายมากเนาะ ซึ่งเราจะกินอาหารอิหยังนะคะ หรือว่าจะไปกินร้านอาหาร หรือว่าจะทำกินเอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่าป๊าป๊าบ่เคยจ่มบ่เคยว่า แล้วแต่เธอ เธอจะกินอะไรก็เรื่องของเธอ เธอจะทำอาหารอะไรก็เรื่องของเธอนะคะ ถ้าเธอไม่อยากทำก็ไปกินร้านอาหารก็แล้วแต่เธอ เอาที่สะดวกเอาที่สบายใจนะคะ อ่า จริงๆแล้วความจริงแล้วอ่ะ คือแบบป๊าป๊าไม่ค่อยชอบให้ทำกับข้าวนะคะ เพิ่นอยากให้แบบไปกินข้างนอกมากกว่านะคะ เพราะว่าบ่ต้องมาเก็บมาเมี้ยนบ่ต้องมาอิหยังนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้แหละนะคะ แต่ว่านั่นแหละคือแบบบางเทื่อแม่จ๋าประสงค์ที่จะเฮ็ดกินเองนะคะ คือก็แล้วแต่นะคะป๊าป๊าก็บ่เคยจ่มบ่เคยว่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ของถูกของแพงนะคะ อาหารการกินหรือช้อปปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ เธออยากซื้ออะไรก็ซื้อไปนะคะ อยากกินอะไรซื้อเลยนะคะบ่เคยห้ามบ่เคยบอกเอออันนี้มันแพงไปไหมไม่ต้องซื้อ หรือแบบกระเป๋าใบนี้แพงไหมเสื้อตัวนี้แพงไหมหรืออะไรคือป๊าป๊าบ่เคยจ่มนะคะบ่เคยท้วงบ่เคยทักแนวหมู่นี้นะคะ ไม่เคยมีที่จะพูดแบบให้แม่จ๋ารู้สึกแบบไม่สบายใจไม่สบายใจเวลาที่ไปกินอะไรหรือจับจ่ายซื้อของอะไรต่างๆนะคะ อันนี้คืออันนี้คือเป็นความสบายใจมากที่สุดอีกเรื่องนึงเนาะที่แม่จ๋าพบเจอนะคะด้วยตัวเองนะคะ ความสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่จ๋าได้เจอแล้วก็ได้รับก็คือว่าการที่ได้อยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องออกไปทำงานหาเงินเหมือนคนอื่นๆนะคะ ก็คือแบบเป็นแม่บ้านนะคะ อยู่บ้านดูแลลูกดูแลสามีนู่นนี่นั่นไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในความสบายข้อหลังนี่คือแบบแม่จ๋าก็ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียต่อตัวเราเองนะคะ ผลดีกับผลเสียนะคะ จะมีหยังแน่นะคะ เดี๋ยวอันนี้คือแบบเป็นความคิดของแม่จ๋าเองเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าให้ฟังเนาะว่าแม่จ๋ามีความคิดเห็นว่าจังไหนนะคะอ่าผลดีก็คือนั่นแหละสุขสบายเนาะไม่ต้องออกไปทำงานตากอากาศหนาวหรืออะไรนู่นนี่นั่นเนาะนั่นแหละแต่ว่าก็คือเรานะคะไม่ได้ทำงานเราก็จะไม่มีรายได้ ไม่มีเงินเดือนหรือไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนะคะ ไม่มีรายได้เป็นของตัวเองที่เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งนะคะเฮาบ่ฮู้ดอกว่ามื้อหนึ่งข้างหน้านะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตครอบครัวของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าอ่ามันมีเหตุผลให้เราต้องอยู่คนเดียวในประเทศนี้เนาะการที่เราทำงานแล้วก็มีรายได้เป็นของตัวเอง อันนั้นนะคะ คืออนาคตถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะสามารถอยู่ที่นี่คนเดียวได้นะคะเฮาก็บ่จำเป็นจะต้องไปง้อผู้ใดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีงานที่มั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงนะคะ สามารถการันตีตัวเองที่จะอยู่ที่นี่ได้นะคะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่อยากบอกก็คือว่าจงใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงที่อย่าประมาทนะคะ แล้วก็อย่าไปหลงงมงายนะคะ ในความสุขความสบายนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็บอกกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าอ่าอย่าไปหลงความสบายจนเคยโตนะคะ ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือในความยากลำบากนะคะ เพราะว่าจังที่บอกเนี่ยแม่จ๋าก็เคยทุกข์ยากเคยลำบากมากนะคะ กว่าที่จะมีวันนี้ได้นะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ เคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะคะ แล้วก็เคยตกลงมายังจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแม่จ๋าก็คือแบบว่าบ่มีหยังที่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับแม่จ๋าเลย เพราะว่าทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะ จะทุกข์จะมีจะยากจะอะไรคือแม่จ๋าผ่านมาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ มันจะเป็นบทเรียนสอนให้เราได้เป็นอย่างดี อันนี้คือสิ่งที่แม่จ๋ายึดมั่นนะคะ แล้วก็บอกแล้วก็เตือนตัวเองมาเสมอนะคะ แต่สำหรับในหลายๆคนนะคะที่แม่จ๋าพบเจอเนาะตามที่เคยได้ทำคลิปเล่านะคะให้พี่น้องฟังก็คือแบบว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะทุกคนเนาะก็ไม่ได้โชคดีเหมือนกันนะคะบางคนก็แบบโชคร้ายเจอสามีที่ไม่ดีนะคะเจอผู้ชายที่แบบห้ามกินห้ามช้อปปิ้งห้ามนู่นห้ามนี่นะคะคือนี่มันก็จะเป็นแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเหมารวมได้ว่าอ่าได้สามีต่างชาติน่ะจะสบายจริงไหมหรืออะไรนะคะ หลังจากที่ได้ฟังคลิปแล้วนะคะก็อยากให้พี่น้องนะคะคิดแล้วก็พิจารณาเอานะคะบ่ว่าเราจะได้สามีคนไทยหรือสามีต่างชาตินะคะถ้าเราโชคดีเจอผู้ชายที่ดีเราก็จะสบายมีความสุขได้เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะชายชาวต่างชาติเท่านั้นนะคะจังไหนกะลองคิดแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะคะ บางครั้งนะคะมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายชายไม่ดีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะก็ต้องพิจารณาถึงฝ่ายผู้หญิงด้วยนะคะว่าดีพอสำหรับชีวิตคู่หรือยังนะคะดีพอสำหรับอีกฝ่ายไหมหรืออะไรยังไงนะคะก็ต้องคิดแล้วก็พิจารณาเหมือนกันบางคนเจอผู้ชายที่ดีแต่ผู้หญิงน่ะกลับไม่ดีเองหรืออะไรเนี่ยคือแม่จ๋าก็เห็นเยอะเหมือนกันนะคะหลงระเริงในความสบายนะคะในความแบบเคยตัวในความอะไรคือแบบแต่การนั่นล่ะบางสิ่งบางอย่างก็บ่สามารถอธิบายได้นะคะก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะคะว่าแม่จ๋าหมายถึงหยังเนาะ ก็นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคำถามที่ว่ามีสามีฝรั่งสบายจริงไหมนะคะหลังจากที่ฟังคลิปนี้ของแม่จ๋าจบแล้วนะคะแม่จ๋าหวังว่าหลายๆคนนะคะจะได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วเนาะ และแม่จ๋าก็หวังเหลือเกินนะคะว่าอ่าสำหรับใครนะคะที่ผ่านเข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะจะได้แง่คิดข้อคิดอะไรดีๆจากคลิปนี้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแม่จ๋าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากรู้อะไรนะคะก็สามารถแชร์แล้วก็แบ่งปันกันเข้ามาได้สามารถถามกันเข้ามาได้เนาะแล้วก็คือเก่านะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถอ่าคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะจงมีความสุขความเจริญในชีวิตนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะมีความสุขกายสุขใจค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามและเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกๆการรับชมทุกๆการกดติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะที่มีเข้ามาเนาะทำให้แม่จ๋านะคะมีแรงกายแรงใจที่จะสู้นะคะทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมนะคะ แม่จ๋าขอขอบคุณมากๆนะคะขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะขอลาไปก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ